ตะลุยรสชาติเมืองไทยกับข้าวกล่องแห่งมิตรภาพเมื่อรอยยิ้มแม่ค้าสร้างความทรงจำไม่รู้ลืม เย็นวันหนึ่งในกรุงเทพเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากประเทศโปรตุเกสเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยกับเพื่อนอีกสองคน พวกเขาใช้เวลาทั้งวันสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจนกระทั่งเย็นย่ำความหิวเริ่มมาเยือน ทั้งสามคนจึงเดินตามกลิ่นหอมๆของอาหารไทยที่ลอยมาตามลม พวกเขามาหยุดอยู่หน้าร้านอาหารข้างทางเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมีแม่ค้าชาวไทยที่ยิ้มแย้มและพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เด็กหนุ่มประหลาดใจและรู้สึกอบอุ่นใจทันทีเพราะไม่คิดว่าจะเจอแม่ค้าข้างทางที่สื่อสารกับพวกเขาได้ดีเช่นนี้ แม่ค้าแนะนำเมนูอาหารแบบราดข้าวให้ลองเช่นกระเพราหมูสับผัดวุ้นเส้นผัดเผ็ดปลาดุกไก่ทอดกระเทียมและอีกมากมายแต่ด้วยความใส่ใจแม่ค้าบอกกับพวกเขาว่า อาหารไทยค่อนข้างเผ็ดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนจะได้เลือกได้ง่ายขึ้น หนุ่มโปรตุเกสจึงลองชิมเมนูกระเพราหมูสับก่อนและเมื่อเพื่อนของเขาเห็นก็มาขอชิมด้วย แม่ค้าก็ยังคงใจดีให้เพื่อนได้ลองชิมเหมือนกัน ทุกคนต่างพยักหน้าอย่างพอใจ สุดท้ายพวกเขาก็เลือกกระเพราหมูสับเป็นเมนูหลักและเลือกอย่างอื่นเพิ่มอีกคนละหนึ่งเมนู ราคากล่องละห้าสิบบาทได้ข้าวกับกับข้าวสองอย่างคุ้มเกินคาด เมื่อได้รับอาหารจากแม่ค้าพวกเขาก็เปิดกล่องยืนทานหน้าร้านเลยพร้อมกับพูดคุยกับแม่ค้าอย่างสนุกสนานแม่ค้าก็พูดคุยตอบอย่างเป็นมิตรไม่ถือตัวไม่เอาเปรียบ ทั้งสามคนรู้สึกประทับใจไม่เพียงแค่อาหารแต่อบอุ่นใจจากความเป็นกันเองของแม่ค้าคนไทย คอมเมนต์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ฉันเคยไปเมืองไทยและเจอแม่ค้าใจดีแบบนี้เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขายแค่อาหารแต่ขายรอยยิ้มและความอบอุ่นใจด้วยประสบการณ์แบบนี้ทำให้การเที่ยวเมืองไทยพิเศษยิ่งขึ้น ความคิดเห็นถัดมา อ่านแล้วนึกถึงตอนฉันไปเมืองไทยครั้งแรกเลยครับอาหารอร่อยมากแต่สิ่งที่ทำให้ประทับใจจริงๆคือความจริงใจของคนไทยโดยเฉพาะแม่ค้าแบบนี้ที่ไม่ได้เอาเปรียบชาวต่างชาติเลย ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบมากที่แม่ค้าให้ชิมก่อนซื้อนั่นแสดงถึงความใส่ใจและเคารพลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติทุกคนได้รับการต้อนรับอย่างเท่าเทียมน่ารักสุด ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมา วัฒนธรรมการต้อนรับของคนไทยช่างอบอุ่นมากค่ะอ่านแล้วก็อยากกลับไปเที่ยวอีกครั้งเลยอยากกินกระเพราหมูสับกับรอยยิ้มของแม่ค้าแบบนี้อีก ความคิดเห็นถัดมา เมืองไทยไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่สิ่งที่ทำให้ฉันหลงรักคือผู้คนแม่ค้าที่พูดอังกฤษได้และยังใจดีแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆในโลกนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่แม่ค้าไม่คิดราคาแพงเลยทั้งที่รู้ว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินี่แหละคือความน่ารักที่ทำให้เมืองไทยโดดเด่นในใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปกินอาหารข้างทางในกรุงเทพและรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะทุกคนเป็นมิตรไม่ต้องกลัวโดนโกงแม่ค้าแบบในเรื่องนี้คือภาพแทนของน้ำใจคนไทยอย่างแท้จริง ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดมากครับอ่านแล้วก็ยิ้มตามเลยอยากให้ทุกประเทศมีคนขายของที่มีน้ำใจแบบนี้อาหารจะอร่อยขึ้นสิบเท่าเมื่อได้รับบริการด้วยความจริงใจ ความคิดเห็นถัดมา ฉันคิดว่าเหตุผลที่คนทั่วโลกหลงรักเมืองไทยไม่ใช่แค่เพราะธรรมชาติหรือวัดวาอารามแต่เป็นเพราะหัวใจของคนไทยอย่างแม่ค้าในเรื่องนี้ต่างหากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา นี่แหละคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากหนังสือท่องเที่ยวแม่ค้าผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ทำให้อาหารมื้อนั้นกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นคนเยอรมันเคยเดินทางไปประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเรื่องนี้ทำให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่ฉันได้ไปซื้ออาหารจากแม่ค้าข้างทางในเชียงใหม่เธอก็ใจดีและมีน้ำใจมากเหมือนในเรื่องนี้เลยค่ะฉันรู้สึกว่าคนไทยมีความจริงใจและอบอุ่นมากโดยเฉพาะแม่ค้าแบบนี้ที่ไม่เอาเปรียบแม้ว่าเราจะเป็นชาวต่างชาติฉันรักประเทศไทยมาก และอยากกลับไปสัมผัสความน่ารักแบบนี้อีกครั้งเร็วๆนี้ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นนักท่องเที่ยวจากสเปนครับเคยไปเที่ยวกรุงเทพและได้สัมผัสความเป็นมิตรของคนไทยหลายครั้งแต่เรื่องราวนี้ทำให้ผมยิ่งคิดถึงรอยยิ้มของแม่ค้าข้างทางที่ช่วยแนะนำอาหารให้ผมครั้งแรกผมยังจำได้ว่าผมกลัวว่าอาหารจะเผ็ดเกินไปแต่แม่ค้าก็ใจดีให้ผมลองชิมก่อนแบบเดียวกับในเรื่องนี้เลยมันเป็นความทรงจำที่ผมไม่มีวันลืม ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นสาวชาวฝรั่งเศสค่ะเคยเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวและสิ่งที่ฉันประทับใจมากที่สุดคือแม่ค้าข้างทางที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นเรื่องราวนี้สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศไทยได้อย่างชัดเจนอาหารอร่อยราคาเป็นมิตรและคนไทยก็เต็มไปด้วยความมีน้ำใจฉันอยากกลับไปสัมผัสอีกครั้งจริง ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมา ในฐานะคนอเมริกันที่เคยไปเที่ยวเอเชียหลายประเทศ ผมบอกได้เลยว่าเมืองไทยคือประเทศที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่ผมเคยไปมาการที่แม่ค้าให้ชิมก่อนซื้อไม่โกงราคาและยังพูดภาษาอังกฤษได้ดีเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความเป็นมิตรต่อผู้มาเยือนมันเป็นสิ่งเล็กๆที่สร้างความประทับใจยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นถัดมา ผมมาจากอิตาลีและผมรักอาหารมากครับการที่แม่ค้าให้ชิมก่อนเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะชอบรสชาติเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอที่อื่นเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นแค่ลูกค้าแต่เหมือนเป็นเพื่อนที่แม่ค้าดูแลด้วยหัวใจจริงๆเรื่องนี้ทำให้ผมยิ่งคิดถึงบรรยากาศอบอุ่นในเมืองไทย ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวแคนาดาค่ะและฉันอยากบอกว่าหนึ่งงอในเหตุผลที่ฉันหลงรักเมืองไทยคือผู้คนที่ใจดีและมีมนุษยสัมพันธ์ดีมากแม่ค้าแบบในเรื่องนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวไม่ใช่แค่การกินอาหารอร่อยแต่เป็นการได้รับพลังบวกจากน้ำใจที่แท้จริงของคนไทย ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวบราซิลครับผมเคยไปทริปกับเพื่อนๆที่ประเทศไทยและเราก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันแม่ค้าข้างทางที่พูดอังกฤษได้และไม่เคยดูถูกนักท่องเที่ยวเลยกลับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและให้คำแนะนำเหมือนเราเป็นครอบครัวผมคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เมืองไทยเป็นสถานที่ในฝันของนักเดินทาง ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นนักเดินทางจากเนเธอร์แลนด์ค่ะอ่านเรื่องนี้แล้วฉันยิ้มออกมาเลย มันสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันสวยงามของไทยคนไทยมีน้ำใจอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ในร้านใหญ่ๆแต่แม้แต่ร้านเล็กๆข้างถนนก็เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อฉันเคยประสบด้วยตัวเองและรู้เลยว่าความรู้สึกนี้ลึกซึ้งแค่ไหน ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวญี่ปุ่นครับและสิ่งที่ผมชื่นชมคนไทยที่สุดคือความอ่อนโยน และการต้อนรับที่อบอุ่นแบบที่หาไม่ได้ง่ายๆในประเทศอื่น แม่ค้าในเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมไทยที่ใส่ใจผู้คนแม้ไม่รู้จักกันมาก่อน ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่ได้พบเจอประสบการณ์แบบนี้จะไม่มีวันลืมเมืองไทยเลยจริง ความคิดเห็นถัดมา ฉันมาจากเกาหลีใต้ค่ะและฉันอยากบอกว่าอ่านเรื่องนี้แล้วทำให้คิดถึงตอนที่ฉันเดินทางในกรุงเทพ แม่ค้าข้างทางมักจะช่วยเหลืออย่างเต็มใจ แนะนำเมนูให้ลองชิมก่อนและให้บริการอย่างไม่หวังผลตอบแทนเกินจริง มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองของฉัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวอังกฤษค่ะอ่านแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมาก เพราะมันทำให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่ฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว ฉันได้เจอแม่ค้าข้างทางที่น่ารักแบบเดียวกันพวกเขาไม่ได้ขายแค่ของกิน แต่ยังแบ่งปันรอยยิ้มความห่วงใยและความจริงใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วย มันเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนออสเตรเลียครับเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันในกรุงเทพ แม่ค้าข้างทางดูแลผมเหมือนคนในครอบครัวทั้งที่เราพูดกันคนละภาษา แต่เขาก็พยายามสื่อสารและแนะนำอาหารให้ผมอย่างเต็มที่ เรื่องราวนี้สะท้อนวัฒนธรรมไทยที่งดงามมากครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นนักท่องเที่ยวจากแคนาดาเคยกลัวการกินอาหารไทยเพราะได้ยินว่ามันเผ็ดมากแต่เมื่อไปจริงๆแม่ค้าคนหนึ่งก็บอกให้ฉันลองชิมก่อนซื้อเหมือนในเรื่องนี้เลยค่ะ นั่นทำให้ฉันรู้สึกว่าคนไทยใส่ใจและน่ารักมากๆไม่ได้ขายของแบบแค่หวังเงินอย่างเดียวแต่ใส่ใจความพึงพอใจของลูกค้าจริงๆความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวอิตาลีครับผมรักอาหารไทยมากและเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศการกินข้าวที่ข้างถนนในกรุงเทพ รสชาติอร่อยมากราคาย่อมเยาแถมแม่ค้าก็เป็นกันเองสุด ฮ่าฮ่า ผมคิดว่าความมีน้ำใจของคนไทยคือเสน่ห์ที่สุดของประเทศนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวสวีเดนค่ะเคยเดินทางคนเดียวในเมืองไทยและเคยรู้สึกกลัว แต่พอได้เจอแม่ค้าใจดีที่ให้ความช่วยเหลือพูดภาษาอังกฤษได้และคอยถามไถ่ว่ากินเผ็ดได้ไหม มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่รอบตัวฉันรักคนไทยมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมมาจากบราซิลครับตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองไทยผมรู้สึกว่าทุกมื้ออาหารคือการผจญภัยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม คนขายของข้างทางใจดีมากเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงตอนที่ผมยืนเลือกกับข้าว แล้วแม่ค้าให้ลองชิมก่อนเหมือนกัน ผมรู้เลยว่านี่แหละคืออาหารที่มีหัวใจ ความคิดเห็นถัดมา ฉันมาจากเกาหลีใต้ค่ะและบอกเลยว่าคนไทยมีเสน่ห์ตรงที่ความใจดีนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านใหญ่คนไทยก็มีน้ำใจเหมือนกันหมด เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าไม่ต้องมีร้านหรูแค่มีแม่ค้าที่ยิ้มแย้มและจริงใจก็ทำให้ประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวพิเศษแล้วค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นนักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาเคยลองเดินกินอาหารข้างทางในกรุงเทพและผมประทับใจมากกับการต้อนรับของแม่ค้า ตอนนั้นผมไม่รู้จะเลือกอะไรดีแต่แม่ค้าก็อธิบายและให้ผมลองชิมก่อน มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นแค่ลูกค้าแต่เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นนักท่องเที่ยวจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สิ่งที่ฉันประทับใจมากที่สุดในเมืองไทยไม่ใช่แค่ธรรมชาติหรือวัดวา แต่เป็นคนไทยโดยเฉพาะแม่ค้าแบบในเรื่องนี้ที่มองนักท่องเที่ยวเป็นคน ไม่ใช่แค่กระเป๋าเงินการให้ชิมก่อนซื้อและการพูดคุยอย่างเป็นมิตรคือสิ่งที่ทำให้ฉันอยากกลับไปอีก ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยมาจากฟินแลนด์ครับและเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริงๆตอนที่ผมไปเที่ยวภูเก็ตแม่ค้าขายข้าวกล่องใจดีมาก ให้ผมลองชิมก่อนไม่เร่งไม่กดดันแถมยังพูดคุยเรื่องทั่วไปอีกผมรู้สึกเหมือนได้เพื่อนใหม่เลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวออสเตรียค่ะอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเมืองไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆแม่ค้าไทยไม่ได้แค่ขายอาหารแต่ขายความสุขด้วยฉันชอบมากที่เขาไม่ดูถูกนักท่องเที่ยวไม่ขายแพงแถมยังพูดภาษาอังกฤษได้อีก ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวนิวซีแลนด์ครับและผมยืนยันว่าประสบการณ์แบบนี้มีอยู่จริงในเมืองไทยผมเคยได้อาหารอร่อยจากร้านข้างทางในราคาที่ถูกมากแต่สิ่งที่แพงที่สุดคือความรู้สึกดีๆที่แม่ค้ามอบให้ผมรักเมืองไทยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นนักท่องเที่ยวจากเดนมาร์กค่ะความจริงใจของคนไทยคือสิ่งที่ฉันประทับใจมากอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจฉันหวังว่าทุกประเทศจะมีวัฒนธรรมความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ผมมาจากรัสเซียครับตอนแรกผมคิดว่าการเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องโดนโกงแต่เมื่อได้ไปเมืองไทยผมรู้ว่าคิดผิดคนไทยให้เกียรติและใส่ใจเราจริงๆแม่ค้าข้างทางแบบนี้คือภาพแท้ของเมืองไทยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวนอร์เวย์ค่ะเรื่องนี้สื่อถึงความสัมพันธ์ของคนกับคนได้อย่างดีมากแม่ค้าทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกเหมือนเป็นคนใกล้ชิดฉันเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกันและนั่นทำให้ฉันหลงรักเมืองไทยอย่างสุดหัวใจ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นชาวฮังการีครับผมยังจำได้ว่าตอนที่ผมไปตลาดในเชียงใหม่ผมได้ข้าวกล่องแค่สี่สิบบาท แต่ได้ความรู้สึกดีๆกลับมาเต็มเปี่ยมแม่ค้าพูดกับผมเหมือนเป็นเพื่อนไม่ใช่แค่ลูกค้าผมประทับใจมากครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันมาจากไอร์แลนด์ค่ะเมืองไทยคือประเทศที่ฉันรู้สึกว่าปลอดภัยและเป็นมิตรที่สุดแม้แต่แม่ค้าข้างทางยังทำให้ฉันยิ้มได้ทุกวันเรื่องนี้ทำให้ฉันอยากจองตั๋วกลับไปอีกเลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นนักเดินทางจากโปแลนด์ครับผมเชื่อว่าความเป็นมิตรของแม่ค้าแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้เมืองไทยมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครอ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีความสุขร่วมไปด้วยเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นนักเรียนจากเบลเยียมค่ะเคยไปเมืองไทยครั้งหนึ่งและหลงรักทันทีเพราะทุกคนดูใส่ใจและยิ้มแย้มไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเลยแม้จะอยู่ไกลบ้านเรื่องนี้ทำให้ฉันยิ่งคิดถึงวันเก่าๆในเมืองไทยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมมาจากอาร์เจนตินาครับผมประทับใจในจิตใจของแม่ค้าไทยจริงๆ การให้ชิมก่อนซื้ออาจดูเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับนักท่องเที่ยวมันคือสัญลักษณ์ของความห่วงใยและความจริงใจครับประเทศไทยอบอุ่นทั้งผู้คนและวัฒนธรรมจริงๆ